สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กรกฎนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณนะคะ อืม อืม พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะ ขึ้นไพ่ The Lover นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีเสน่ห์นะ กับคู่ของคุณ กับคนอื่นๆก็ได้นะคะ คือแบบใครเห็นใครก็มีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์นะ รวมถึงคู่ของคุณนะคะ คนที่ คบคุยอยู่นะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ก็คือได้ไปต่อกันในความสัมพันธ์นะ แต่ว่าไพ่แปดดาบคืออะไรเอ่ย โอเค ความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกกลัวนะคะ รู้สึกอึดอัดใจในเรื่องของ ระยะห่างระยะทางก็ได้นะ คุณอาจจะคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ห่างไกลกันไหมนะคะนะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมานะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ ที่อยู่อาศัยก็ได้นะ มาดูสิ ความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ กรกฎ ความสัมพันธ์เนี่ยยังอาจจะอยู่ในลักษณะของตัวเลือกทางเลือกอยู่เนาะ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆในความสัมพันธ์ก็ได้ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานของชาวราศีเมถุน นกมองว่า เอ่อ เป็นความรักที่ ไม่มีความชัดเจนก็จริงแต่เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะคนคนนี้เขาจะ เขาจะ action มากขึ้นนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดเขาอยู่ในจุดที่แบบเขาเลือกได้เขามีตัวเลือกเข้ามาเนี่ยนกมองว่าเขาจะรู้นะคะ เขาจะรู้ว่าคุณคุณเป็นคนที่ใช่ของเขาคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะ พลังงานเนื้อคู่ทำงานนะคะนั่นหมายความว่าเขาจะ ชัดเจนนะว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดนะคะเป็นคนที่เขาต้องการ ที่จะให้อยู่ในชีวิตของเขาเป็นคนที่ เขารักนะคะรู้สึกดีด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะคะความสัมพันธ์อยู่ในลักษณะของตัวเลือกทางเลือกหรือว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนก็มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมานะ มาดูซิความรู้สึกของเขาที่มีต่อ กรกฎนะคะเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะนกมองว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากทำให้คุณมีความสุขนะคะอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะหรือเป็นการที่ เขาอยากมาพบมาเจอคุณก็ได้นกมองว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เขา จะเปิดใจนะคะเปิดใจให้กับ คุณมากขึ้นหรือเป็นการที่แบบว่าเขาชัดเจนในใจอะว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะคุณจะสามารถที่จะเปิดใจเขาได้นะความรู้สึกของเขาก็คือเขาคิดแล้วนะคะเขาคิดถึงการที่ อยากจะทำอะไรให้มันจริงจังให้มันชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะเนี่ยเขาอยากมั่นคงกับคุณ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นความรู้สึกที่ เหมือนเขาเจอคนที่เขาตามหามาแล้วนะคะมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นพลังงานของการที่เขาได้เจอคนที่ใช่คนที่เขาอยากเปิดใจคนที่เขาอยากจะชัดเจนด้วยแล้วนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกับมังกร เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ อืม คุณชนะใจเขาได้นะคะคนคนนี้ คุณทำให้เขาหวั่นไหวคุณทำให้เขาเปิดใจเนาะคนคนนี้มองว่าเป็นคนที่เคยมีอดีตในเรื่องของความรักนะคะเขาก็ เขาก็ไม่อยากที่จะเจ็บหรือว่าไม่อยากที่จะเสียใจในเรื่องของความรักแล้วนะคะค่อนข้างปิดใจนะคนคนนี้แต่ว่าเขาแพ้ใจตัวเองนะคะเพราะว่าเขารักคุณเนาะ action ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ action ของเขา Action ของเขาเนี่ยมองว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะจะ จะทำทุกอย่างแหละนะเพื่อที่จะ ชนะใจคุณเนาะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ แต่พอมันเจอคุณเขาก็อยากที่จะ เปิดใจอยากที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้ก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองนะพลังงานไพ่หนึ่งดาบนะคะการพิสูจน์ตัวเองการที่เขาจะ ทำให้คุณเห็นนะคะว่า เขารักคุณอย่างไรนะคะต่อให้เขามีคู่แข่งนะไพ่ห้าดาบเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะนะเขาจะต้องพิชิตใจคุณให้ได้อะไรประมาณนั้นคุณและเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติได้นะคะแต่ก็มีความเป็นคู่อยู่ในนั้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เคมีตรงกันนะคะมีความเข้ากันได้ดีนะคนคนนี้จะน่ารักกับคุณค่ะจะยอมคุณจะอ่อนโยนกับคุณนะคะเขาจะทำตัวดีขึ้นคือเขาอยากจะเป็นคนที่แบบ เหมาะสมกับคุณนะคะ ทำตัวดีที่จะคู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างคุณให้ได้อะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเขานะคะ เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะเร็วๆนี้นะคะก็จะมีการ ตัดสินใจนะที่จะมีสถานะนะคะมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่สรุปเป็นยังไงนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่สรุปเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีการให้โอกาสกัน มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ เนาะเนี่ยความสัมพันธ์นี้กำลังจะเติบโตนะไพ่ไฮโรแฟนต์ก็คือความชัดเจน ถ้าคุณกังวลใจคุณไม่แน่ใจว่าเขาคิดยังไงกับเรานะคะ เขาก็จะชัดเจนกับคุณ หรือถ้าตัวเขาเองเนี่ย กลัวนะคะ มีความกังวลใจไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เขาก็จะชัดเจนในใจเขานะคะ ว่าคุณคือความสุขของเขา คุณเป็นรักที่ใช่สำหรับเขานะคะ เขาก็จะทุ่มเทนะ จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ คุณกำลังจะถูกรักนะคะ คุณกำลังจะเป็นที่รักนะสำหรับไพ่ The Empress นะคะ ก็คือ ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ กำลังจะถูกรักนะคะ ถูกดูแล แล้วก็จะได้รับความรักที่คู่ควรอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ The Empress นะ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขานะ คุณทั้งคู่เลือกกันและกันน่ะ นะคะ เนี่ย คุณทั้งคู่เลือกที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ ประมาณนี้ก็คือมีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ใครสนใจนะคะ ดูเพิ่มเติมนะ คุณสามารถ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะ แล้วก็ขอฝากน้ำมันว่านด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเสริมเสน่ห์นะคะ อ่า สามารถที่จะ ติดต่อมาทางช่องทางไลน์ได้เหมือนกันนะคะ เสริมเสน่ห์ในเรื่องของความรักนะคะคำพูดนะ การงานนะ คนที่จะต้อง ใช้เสน่ห์ ในการทำงานนะ บาง บางงานนะคะ เราก็จะต้องเสริมเสน่ห์นะคะ เพื่อทำงานให้ ง่ายขึ้นเนาะ ในเรื่องของความรักก็เช่นกันนะคะ อยากให้ แฟนรักแฟนหลงนะคะ หรือว่าแฟนเอ่อเกรงใจนะคะ เชื่อในคำพูดของเรานะคะ นะ ก็ได้เช่นกันนะคะ นะ จะได้เอ่อมีความปัง ในเรื่องของคำพูดนะคะ แล้วก็เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ เสน่ห์ที่ รันจวนใจนะคะ ก็ ติดต่อมานะคะทุกคนนะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ